คุณสังคมแดงโชติครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมสนองเทพอักษรณรงค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ ใช้สิทธิ์แทนท่านสสสังคมแดงโชติจากประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านประธานที่เคารพครับมีเรื่องที่จะ ปรึกษาหารือท่านประธานถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอยู่สองเรื่อง ประการที่หนึ่ง ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนนั้น อกสั่นขวัญแขวนครับกับค่าครองชีพที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อได้ทราบข่าวว่ารัฐบาลกำลังจะมีการปรับปรุงค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้น นะครับจากที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ถือว่าเป็นข่าวร้าย นะครับผมอยากจะภาวนาครับให้รัฐบาลนั้น ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านของการลดค่าครองชีพ นะครับในด้านของค่าน้ำค่าไฟนะครับเพื่อให้พี่น้องสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขพอสมควร ประการที่สองครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนพี่น้องที่ทำนาเช่นเดียวกันกับพี่น้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอื่นๆที่สะท้อนปัญหาให้กับ ทางรัฐบาลได้ทราบเกี่ยวกับปุ๋ยคนละครึ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ สืบเนื่องจากโครงการนี้ แทนที่จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจะเป็นการซ้ำเติมพี่น้องประชาชนครับ เพราะว่าประการที่หนึ่งพี่น้องประชาชนจะต้องไปกู้เงินมาล่วงหน้าก่อนเพื่อมาสมทบ ประการที่สองปุ๋ยที่ได้นั้นไม่แน่ใจว่าจะเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพหรือถูกต้องตรงตามพี่น้องต้องการหรือไม่ นะครับ ประการที่สามไม่สามารถที่จะนำเงินเหล่านี้ไปใช้ ช่วยลดปัจจัยการผลิตด้านอื่นๆได้ ไม่เหมือนโครงการไร่ละพันนะครับซึ่งพี่น้องได้รับเงินโดยตรงไม่ต้องมีหนี้สิน สามารถนำเงินเหล่านั้นไปใช้ลดต้นทุนการผลิตจะเป็นค่าเก็บเกี่ยวจะเป็นค่าไถจะเป็นค่าหว่านจะเป็นค่าปุ๋ยได้ทุกอย่างครับครบวงจร จึงขอให้รัฐบาลได้ทบทวนโครงการนี้เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดให้พี่น้องประชาชนให้พี่น้องชาวนาได้รับประโยชน์สูงสุดครับตามนโยบายของรัฐบาลขอบพระคุณท่านประธานครับ